ผู้หญิงธรรมดาที่บริสุทธิ์ที่สุดกลับต้องใช้จูบแรกเพื่อช่วยชีวิตชายแปลกหน้า แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าชายคนนั้นคือประธานบริษัทผู้ทรงอิทธิพล และตั้งแต่วินาทีนั้นชะตาของทั้งคู่ก็เริ่มพลิกผันอย่างอันตราย เขาตามหาเธอด้วยความหลงใหล แต่ความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่อาจทำลายทุกสิ่งที่เธอเพิ่งได้เริ่มต้น เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับความรักและความลุ้นระทึก อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีมีความหมาย สาวใจดีใช้จูบแรกช่วยชีวิตชายแปลกหน้าไม่รู้เลยว่าเขาเป็นประธานบริษัทและตกหลุมรักกันทันที หญิงสาวชื่อเมลินเดินผ่านสวนสาธารณะในยามเช้า ด้วยความตั้งใจจะไปทำงานให้ทันเวลา ลมอ่อนพัดผ่านใบหน้าพร้อมกลิ่นดอกไม้ที่ทำให้เธอรู้สึกสดชื่น ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงบางอย่างคล้ายร่างของคนล้มลงกับพื้น หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอย่างผิดปกติ เธอรีบหันไปมองและพบชายหนุ่มคนหนึ่งหมดสติอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ เมลินรีบวิ่งเข้าไปหา มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อแตะที่แก้มของเขา ผิวของเขาเย็นเฉียบจนทำให้เธอรู้สึกวูบวาบด้วยความตกใจ เธอพยายามเรียกเขาแต่ไร้เสียงตอบกลับ ทุกวินาทีดูเหมือนยาวนานจนแทบหายใจไม่ออก เสียงหัวใจของเธอดังชัดจนเหมือนก้องอยู่ในหู เมื่อเห็นว่าเขาไม่หายใจเธอตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เธอก้มลงเพื่อทำการช่วยชีวิต ลมหายใจของเธอสั่นไหวเมื่อริมฝีปากของเธอสัมผัสกับริมฝีปากของชายแปลกหน้าเป็นครั้งแรกในชีวิต ความรู้สึกอุ่นวาบแล่นผ่านร่างจนเธอแทบควบคุมสติไม่ได้ ทุกประสาทสัมผัสของเธอเหมือนถูกขยายขึ้น เสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน กลิ่นหอมอ่อนจากตัวเขายังคงติดอยู่ปลายจมูก และหัวใจของเธอเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่นานหลังจากนั้นชายหนุ่มค่อยๆขยับตัว ดวงตาของเขาลืมขึ้นอย่างเชื่องช้า สายตาคมลึกสบกับเธอราวกับเวลาทั้งหมดหยุดลง เมลินรีบชักตัวออกมาหน้าแดงจัดด้วยความประหม่าและความสะเทือนใจ เธอพูดอะไรไม่ออกเพราะยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ชายหนุ่มจ้องเธอไม่วางตา ในดวงตาของเขามีทั้งความสับสนความตื้นตันและบางสิ่งที่เธอไม่กล้ามองตรงๆ เขาถามด้วยเสียงแผ่วว่าเธอคือใคร แต่ก่อนที่เมลินจะตอบโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นทันที เสียงปลายสายเรียกเขาว่าท่านประธานด้วยน้ำเสียงเร่งรีบและเคารพอย่างสูง เมลินนิ่งค้าง คำเดียวที่ได้ยินทำให้หัวใจของเธอเหมือนจะหยุดเต้นอีกครั้ง เธอเพิ่งใช้จูบแรกของชีวิตช่วยชายแปลกหน้าที่กลายเป็นประธานบริษัทใหญ่ระดับประเทศ ชายหนุ่มยิ้มบางๆให้เธอ แต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกฉุดลมหายใจออกจากอก เพราะในแววตาของเขามีประกายบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดอย่างรุนแรง และก่อนที่เธอจะตั้งสติได้ เขาก็พูดประโยคหนึ่งออกมาอย่างจริงจัง ประโยคที่ทำให้ร่างของเธอชาวาบตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงปลายผม ผมคิดว่าผมตกหลุมรักคุณตั้งแต่ลืมตาขึ้นมา หัวใจของเมลินเต้นแรงจนเธอไม่แน่ใจว่าจะตอบเขาอย่างไร แต่ยังไม่ทันที่เธอจะเอ่ยคำใด เสียงฝีเท้าหลายคู่ก็ดังเข้ามาใกล้ พร้อมชายชุดสูทวิ่งเข้ามาเหมือนมีเหตุการณ์สำคัญกำลังจะเกิดขึ้น และสิ่งที่เมลินไม่เคยคาดคิด กำลังจะเปิดเผยต่อไปในวินาทีถัดมาเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นเรื่อยๆทำให้เมลินหันไปมองด้วยความตกใจ ชายชุดสูทหลายคนรีบเข้ามาล้อมรอบประธานหนุ่มอย่างเป็นระเบียบ แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเมื่อเห็นเจ้านายตัวเองนั่งอยู่บนพื้นหญ้าพร้อมหญิงสาวแปลกหน้า หนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ท่านประธานครับเราตามหาท่านทั้งเช้าทุกคนเป็นห่วงมากครับ ประธานหนุ่มไม่ตอบคำถามนั้น กลับหันมามองเมลินราวกับมีเพียงเธอคนเดียวในโลก สายตาของเขานุ่มลึกลงยิ่งกว่าเดิม จนเธอต้องเบือนหน้าไปเพราะความรู้สึกประหลาดที่เอ่อล้นขึ้นมา ชายชุดสูทอีกคนหนึ่งสังเกตเห็นเธอ เขามองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยความสงสัย แล้วคุณผู้หญิงคือใครครับ คำถามนั้นทำให้เมลินรู้สึกเหมือนถูกสปอตไลท์จับกลางเวที มือของเธอเย็นเฉียบ ขาเริ่มสั่นเหมือนจะยืนไม่ไหว แต่ก่อนที่เธอจะตอบอะไร ประธานหนุ่มก็ลุกขึ้นและยืนบังเธอไว้ทันที การเคลื่อนไหวของเขาชัดเจนว่าเขาตั้งใจจะปกป้องเธอ เธอคือผู้ที่ช่วยชีวิตฉัน น้ำเสียงของเขาหนักแน่นชัดเจนและเต็มไปด้วยน้ำหนักความหมาย ชายชุดสูททั้งหมดนิ่งไปทันที ไม่มีใครกล้าพูดแทรก ทุกสายตาหันมามองเมลินใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่สายตาสงสัย แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ เมลินรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอไม่เคยอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากเสื้อของประธานหนุ่มลอยอยู่ใกล้จนเธอรู้สึกมึนเบาๆ เขาหันกลับมามองเธออีกครั้ง ดวงตาของเขามีแววอ่อนโยนที่ทำให้เธอต้องกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก คุณชื่ออะไร เขาถามด้วยน้ำเสียงที่ฟังแล้วเหมือนเป็นคำถามธรรมดา แต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกหัวใจของเขาจับจ้องอย่างลึกซึ้งเกินกว่าจะมองข้ามได้ เมลินกำลังจะตอบ แต่จู่ๆเสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของประธานหนุ่มก็ดังขึ้น ชายชุดสูทอีกคนหนึ่งยื่นมือถือให้เขาพร้อมกล่าวสั้นๆ ท่านประธานครับเกิดเหตุการณ์ด่วนในบริษัททุกฝ่ายกำลังรอคำสั่งจากท่านครับ บรรยากาศรอบตัวเหมือนเปลี่ยนไปทันที ความเคร่งเครียดกลับมาปกคลุมบรรดาลูกน้องทั้งหมด แต่ประธานหนุ่มกลับยืนนิ่งไม่สนใจเสียงรอบข้างแม้แต่น้อย เขามองหน้าของเมลินอีกครั้ง เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญ ลมหายใจของเมลินเริ่มถี่ขึ้นเล็กน้อย เพราะเธอสัมผัสได้ว่าคำพูดที่จะหลุดออกมาจากปากของเขาต่อจากนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปอย่างสิ้นเชิง และในขณะที่เธอยังไม่แน่ใจว่าเขาจะพูดอะไร เขาก็ก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนเธอได้กลิ่นหอมจากตัวเขาชัดเจนมากขึ้น ก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะเอ่ยคำสำคัญคำต่อไป แต่แล้ว เสียงเรียกวิทยุดังขึ้นจากด้านหลัง ด่วนมากครับท่านประธาน ต้องตัดสินใจทันที ประธานหนุ่มหันไปเพียงชั่วเสี้ยววินาที แต่เขายังคงยืนใกล้เมลิน เหมือนยังไม่ยอมตัดใจจากสิ่งที่กำลังจะพูด และเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสอง ซับซ้อนขึ้นอย่างคาดไม่ถึงในวินาทีถัดมา ลูกน้องทุกคนยืนรอคำสั่งด้วยสีหน้ากดดัน แต่ประธานหนุ่มยังไม่ละสายตาจากเมลินแม้แต่วินาทีเดียว สายตานั้นลึกนิ่งและเต็มไปด้วยความตั้งใจบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก เมลินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบลง แม้จะมีเสียงวิทยุดังอยู่ใกล้ๆแม้จะมีคนยืนรายล้อม แต่กลับมีเพียงลมหายใจของเขาที่สะท้อนอยู่ในหัวใจของเธอ ในที่สุดเขาก็พูดออกมาช้าๆด้วยน้ำเสียงมั่นคง ไม่ว่าจะมีเรื่องด่วนแค่ไหนฉันต้องตอบคำถามของตัวเองก่อน ลูกน้องทุกคนมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ ไม่มีใครกล้าถามซ้ำ เพราะท่าทางของเจ้านายบ่งบอกชัดเจนว่าเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่ง เขาหันมาหาเมลินอีกครั้ง ยืนใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากร่างกายของเขา ลมหายใจของเธอสะดุดเล็กน้อย มือกำเสื้อของตัวเองแน่นเพื่อพยายามสงบใจ ฉันต้องรู้ชื่อของคุณ คำพูดเรียบง่ายแต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบด้วยแรงที่อธิบายไม่ได้ เมลินสูดลมหายใจเข้าอย่างยากลำบาก เธอเปิดปากจะตอบ แต่ก่อนที่เสียงจะหลุดออกมา โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงเรียกชื่อเธอดังชัดบนหน้าจอ จนประธานหนุ่มชะงักไปครู่หนึ่ง เขามองโทรศัพท์ของเธอ สีหน้าเปลี่ยนจากความตั้งใจเป็นความสนใจปนสงสัย ราวกับคำตอบที่เขาต้องการอาจถูกซ่อนอยู่ในสายเรียกเข้าเส้นนั้น เมลินกดรับสายด้วยมือที่ยังสั่นเล็กน้อย เสียงปลายสายรีบเร่งจนเธอขมวดคิ้ว เมลิน เธออยู่ที่ไหนเรามีเรื่องสำคัญมากต้องบอกเธอเดี๋ยวนี้ เสียงนั้นฟังดูตื่นตระหนกผิดปกติ จนชายหนุ่มเองก็มองเธอด้วยสีหน้าตื่นขึ้นมานิดๆ เหมือนเขากำลังรับรู้ว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้ อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาคิดไว้ทั้งหมด เมลินกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เรื่องสำคัญอะไรเหรอ เธอถามกลับเบาๆ ปลายสายตอบทันที ด้วยน้ำเสียงที่ทำให้ทั้งร่างของเธอชาวาบ มันเกี่ยวกับผู้ชายที่เธออยู่ด้วยตอนนี้ เขาไม่ใช่แค่ประธานบริษัทธรรมดา แต่เขาเป็นคนที่กำลังมีข่าวใหญ่ในวันนี้ ข่าวที่อาจทำให้เธอตกอยู่ในอันตราย เมลินนิ่งค้าง ขณะที่ประธานหนุ่มจ้องเธออย่างลึกซึ้ง ราวกับเขารู้ว่าเธอได้ยินอะไรบางอย่างที่สำคัญยิ่ง เธอไม่รู้เลยว่าเรื่องราวที่เพิ่งเริ่มต้น กำลังจะนำพาเธอเข้าไปสู่ความจริงที่อันตรายกว่าที่คิด และความรู้สึกบางอย่างระหว่างคนสองคน กำลังจะถูกทดสอบในแบบที่ไม่มีใครคาดฝันปลายสายยังคงพูดด้วยน้ำเสียงเร่งร้อน แต่เมลินกลับเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังชัดขึ้นเรื่อยๆเหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงคำว่าอันตรายที่สะท้อนก้องอยู่ภายใน ประธานหนุ่มยืนมองเธออย่างเงียบสงบ แต่ในสายตานั้นมีประกายความระแวงเล็กน้อย เหมือนเขากำลังคาดเดาได้ว่าเนื้อหาสายโทรศัพท์เกี่ยวกับตัวเขาโดยตรง เมลินฟังฉันนะ เสียงปลายสายดังต่อเนื่อง บริษัทของเขากำลังถูกโจมตีจากคู่แข่งรายใหญ่ มีข่าวลือว่ามีคนในองค์กรทยศ และตอนนี้ทุกฝ่ายจับตาตัวเขาไว้ เพราะเขาเป็นเป้าหมายสำคัญของเรื่องทั้งหมด เมลินรู้สึกเหมือนเลือดในกายไหลย้อนกลับ เธอค่อยๆเงยหน้ามองประธานหนุ่ม สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล แต่กลับมีแววเหมือนต้องการปกป้องเธอมากกว่าปกป้องตัวเอง แล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วย เมลินถามปลายสายเสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ คำตอบที่กลับมาทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เพราะมีคนเห็นเธอช่วยเขา และตอนนี้มีคนเข้าใจผิดว่าเธออาจเป็นผู้หญิงลึกลับที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของเขาตอนเช้า เมลินเบิกตากว้าง ความเงียบปกคลุมรอบตัว แม้แต่เสียงลมยังเหมือนหยุดไหว ประธานหนุ่มเห็นสีหน้าของเธอ เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว ชิดจนลมหายใจของเขาแตะผิวแก้มของเธอ เกิดอะไรขึ้น เขาถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น บอกผมได้ไหม เมลินลังเล เธอไม่รู้ว่าควรบอกเขาหรือไม่ เพราะเรื่องทั้งหมดนี้อาจทำให้เธอต้องเข้าไปเกี่ยวข้องมากกว่าที่ควร แต่ในขณะเดียวกัน ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความจริงใจ จนเธอรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่จะโกหกเขา เธอหายใจเข้าลึก เตรียมจะเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดออกไป ชายชุดสูทด้านหลังรีบวิ่งเข้ามา หยุดหอบหน้าประธานหนุ่ม แล้วพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนสุดขีด ท่านประธานครับ มีนักข่าวจำนวนมากกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ พวกเขารู้ว่าท่านอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง และกำลังจะมาถ่ายภาพทุกอย่าง เมลินชะงัก หัวใจหล่นวูบลงในอก ขาแทบหมดแรงจนต้องถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว สายตาของประธานหนุ่มหันมาหาเธอทันที และในวินาทีนั้น เขาตัดสินใจบางอย่างที่เมลินคาดไม่ถึง เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือเธอ แรงจับไม่แน่นเกินไป แต่มั่นคงพอที่จะทำให้เธอขยับไม่ได้ คุณต้องไปกับผมเดี๋ยวนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังที่สุดตั้งแต่เธอเคยได้ยิน เมลินดึงมือกลับด้วยสัญชาตญาณ แต่ทำไมฉันต้องไปด้วยคะ เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้เธออีกครั้ง ห่างเพียงลมหายใจเดียว สายตาของเขาลึกจนเมลินรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกของเขา เพราะถ้าคุณอยู่ตรงนี้ต่อไป คุณจะตกเป็นข่าว และอาจจะอันตรายกว่าที่คุณคิด เมลินกลืนความกลัวลงคออย่างยากลำบาก เสียงนักข่าวจากที่ไกลๆเริ่มดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเริ่มเห็นเงาคนวิ่งเข้ามาใกล้สวนสาธารณะ ประธานหนุ่มบีบมือเธอเบาๆ แต่มั่นคง เหมือนกำลังให้คำสัญญาบางอย่างโดยไม่ต้องพูด เชื่อผมนะเมลิน เขาพูดอย่างแผ่วเบาแต่หนักแน่น และในวินาทีที่เธอกำลังชั่งใจ ลังเลอยู่ระหว่างก้าวถอยหรือก้าวตาม เสียงชัตเตอร์ของกล้องตัวแรกก็ดังขึ้นจากด้านหลัง และทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ เสียงชัตเตอร์แรกดังขึ้นราวกับประตูแห่งความวุ่นวายถูกเปิดออก จากนั้นเสียงชัตเตอร์อื่นๆก็ดังตามมาไม่หยุด ราวกับฝนที่สาดใส่พวกเขาอย่างไม่ปราณี เมลินสะดุ้งเฮือก เธอรู้สึกถึงสายตาหลายสิบคู่จับจ้อง เหมือนกล้องทุกตัวกำลังจี้เข้ามาที่ใบหน้าเธอ ความร้อนแล่นขึ้นตามแก้มจนเธอรู้สึกวิงเวียน ประธานหนุ่มก้าวเข้ามาบังเธอไว้ทันที ไหล่กว้างของเขาปิดบังภาพของเธอจากนักข่าวส่วนใหญ่ แต่เสียงตะโกนถามจากนักข่าวกลับยิ่งดังขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ผู้หญิงคนนี้คือใครครับ ท่านประธานหนีไปกับเธอจริงหรือเปล่า ความสัมพันธ์ของคุณสองคนคืออะไร เมลินกัดริมฝีปาก มือของเธอเริ่มสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ แรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาทำให้เธอแทบยืนไม่ไหว ประธานหนุ่มหันมามองเธออีกครั้ง ดวงตาของเขานิ่งและมั่นคง เหมือนต้องการให้เธอไว้ใจเขาเพียงคนเดียวในโลกนี้ ไปกับผม เขาพูดสั้นๆแต่ชัดเจนจนเธอแทบลืมหายใจ มือใหญ่ของเขาเอื้อมมาจับมือเธอ ดึงเธอให้เดินฝ่าเสียงวุ่นวาย ฝ่าแสงแฟลชที่ฟาดเข้ามาไม่หยุด ฝ่าแรงผลักดันที่พร้อมจะทำลายชื่อเสียงของเธอได้ทุกเมื่อ ยิ่งถูกดึงให้เดินตาม เมลินยิ่งสัมผัสได้ถึงความอุ่นของมือเขา ความอุ่นที่ประหลาดจนทำให้หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะ ความอุ่นที่ทำให้เธอไม่รู้ว่าควรกลัวหรือควรเชื่อเขา พวกเขาถูกพาไปยังรถสีดำคันหนึ่งที่จอดรออยู่ ชายชุดสูทเปิดประตูรถอย่างเร่งรีบ ท่านประธานครับขอให้รีบขึ้นรถทันที เสียงนักข่าวยังตามมาถึงท้ายรถ มือมายื่นเข้ามาใกล้จนเมลินขยับตัวแทบไม่ทัน เสียงชัตเตอร์ยังคงดังรัวเหมือนฝนห่าใหญ่ ประธานหนุ่มดึงเมลินให้เข้าไปนั่งด้านในก่อน จากนั้นเขาก็ตามเข้ามาและปิดประตูเสียงดังปึง ทันทีที่ประตูปิด โลกภายนอกเงียบลงอย่างกระทันหัน เหลือเพียงเสียงหายใจถี่ของเธอ และเสียงลมหายใจหนักของเขา เมลินพยายามตั้งสติ หอบหายใจราวกับเพิ่งรอดจากพายุลูกใหญ่ หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะเจ็บหน้าอก ประธานหนุ่มมองเธอ แววตาของเขามีทั้งความเป็นห่วงและความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เขาขยับเข้ามาใกล้ จนเธอต้องถอยหลังไปจนติดเบาะ คุณโอเคไหม น้ำเสียงของเขานุ่มลงกว่าที่เคย เมลินพยายามตอบ แต่เสียงกลับสั่นจนแทบฟังไม่ได้ศัพท์ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ เขามองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ แต่ติดที่ความลังเลบางอย่างในใจของเขาเอง รถเริ่มเคลื่อนตัวออกอย่างรวดเร็ว ผ่านกลุ่มนักข่าวที่ยังพยายามบันทึกภาพจนวินาทีสุดท้าย ภายในรถเงียบสนิท จนเมลินได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ ประธานหนุ่มเอ่ยขึ้นเบาๆ แต่เป็นประโยคที่ทำให้ทั้งร่างของเธอชาวาบอีกครั้ง ผมจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายคุณ ไม่ว่าเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้จะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม เมลินมองหน้าเขา เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าเอ่ยออกมา เขายกมือขึ้นเล็กน้อย เหมือนจะจับมือเธออีกครั้ง แต่เขาหยุดไว้แค่กลางอากาศ เหมือนกำลังลังเลอะไรบางอย่าง และทันทีที่ความเงียบเริ่มปกคลุมอีกครั้ง โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เสียงแจ้งเตือนที่ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในทันที เขามองหน้าจอ ขมวดคิ้ว และเงยขึ้นมามองเธอด้วยสายตาที่จริงจังจนเธอขนลุก มีบางอย่างที่คุณต้องรู้ เขาพูดอย่างช้าๆ และผมไม่แน่ใจว่าคุณจะรับมันไหวหรือไม่ คำพูดนั้นทำให้เมลินกลั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว เพราะสิ่งที่เขากำลังจะบอก อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่เธอคิดว่าเธอรู้ ทั้งเกี่ยวกับเขาและเกี่ยวกับตัวเธอเองภายในรถเงียบลงอีกครั้ง บรรยากาศเหมือนถูกแขวนอยู่กลางอากาศ เมลินจ้องเขาอย่างลังเล ส่วนประธานหนุ่มก็เหมือนกำลังชั่งใจระหว่างความจริงที่อยากบอก และผลลัพธ์ของมันที่อาจส่งผลต่อเธออย่างไม่คาดคิด หลังจากนิ่งไปครู่หนึ่ง เขาก็ถอนหายใจเบาๆราวกับยอมรับว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไป ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและหนักแน่น เมลินกระพริบตา หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง หมายความว่ายังไงคะ ประธานหนุ่มมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดยามสายสะท้อนผ่านกระจก ฉายลงบนใบหน้าของเขาอย่างนุ่มนวล แต่ในดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยเงาที่ลึกกว่าแสงจะเข้าถึงได้ ผมจะเล่าให้ฟังทุกอย่าง แต่ต้องให้คุณปลอดภัยก่อน คำพูดนั้นคล้ายเป็นคำสัญญา และในเวลาเดียวกันก็เป็นคำเตือน เขาหันกลับมามองเธอ แววตาที่เคยมั่นคงเริ่มมีความอ่อนลง เหมือนเขาเองก็กลัวว่าความจริงจะผลักเธอให้ห่างจากเขา ผมสัญญาเมลิน ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะไม่ให้คุณต้องเผชิญมันคนเดียว เมลินกลืนน้ำลาย ความกลัวความสับสนและความอบอุ่นประหลาดผสมกันจนเธอไม่อาจแยกได้ แต่ท่าทางของเขากลับทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยว แม้ว่าทุกอย่างจะดูเกินกว่าที่เธอจะรับมือก็ตาม รถชะลอความเร็วเมื่อเข้าสู่เขตที่ปลอดจากผู้คน ต้นไม้สองข้างทางทอดเงายาว คล้ายกำลังนำพาพวกเขาไปสู่สถานที่ที่ยังไม่รู้ว่าจะพบเจอกับอะไร เมลินหันไปมองเขาช้าๆ เธอสูดลมหายใจลึก และตัดสินใจเอ่ยเสียงเบาแต่หนักแน่น ถ้าคุณจะบอกความจริง ฉันก็พร้อมจะฟัง ประธานหนุ่มยิ้มอย่างแผ่วเบา เป็นรอยยิ้มที่คล้ายผ่อนคลายและในเวลาเดียวกันก็แฝงความโล่งใจ งั้นเราจะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน เขาพูดอย่างมั่นคง รถเคลื่อนผ่านโค้งสุดท้าย ก่อนเข้าสู่เส้นทางที่ทอดยาวไปข้างหน้า เส้นทางที่ไม่มีใครรู้ว่าจะมีเรื่องใดรออยู่ แต่ในตอนนี้ ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งหมด มีเพียงอย่างเดียวที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสอง ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างไม่มีใครตั้งใจ และมันกำลังก้าวไปในทิศทางที่อาจเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ ไม่ว่าจะด้วยความจริงที่กำลังรออยู่ หรือความรู้สึกที่แข็งแรงขึ้นทุกนาที และเรื่องราวของพวกเขา เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น